เทคนิคในการโค่นต้นไม้ของทิดวัลให้ไปในทางทิศทางที่เราต้องการนะครับขั้นแรกดูข้างบนก่อน พุ่มมันไปทางไหนนะครับกิ่งมันหนักไปทางไหนมากที่สุดต้นนี้มันตรงครับมันตรง เพราะฉะนั้นเราเอาไปทางไหนก็ได้เอาไปทางที่เราต้องการที่จะไปทางนู้นนะครับ เริ่มแรกเราก็จะตั้งท่าเลื่อยแบบนี้ก่อน ตัดไปทางที่เราจะล้มไปนะครับ พร้อมเล็งไปด้วย แล้วก็บากนะครับ บากเรียบร้อย จากนั้นตัดเหนือรอยบากนิดนึงนะครับ ด้วยเทคนิคนี้เราก็จะได้ไม้ล้มไปในทางที่เราต้องการนะครับขั้นแรกบากข้างหน้าก่อนบากข้างหน้าพร้อมบากข้างหน้าพร้อมเล็งไปด้วยนะครับแล้วก็ ตัดข้างหลังบากไปสักครึ่งต้นนะครับบากเข้าไปครึ่งต้นแล้วก็บากแล้วก็เลื่อยข้างหลังให้มันล้มไปแบบนี้นะครับ